สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นกลุ่มอวยชัยพล แขวนท่านเกิดผล คิดดีแล้วหรือ ถ้าต้องการระหว่างสองคน อีชั้น รักและนับถือท่านเกิดผลมาก่อนจะรู้จักชัยพลนะคะ ระหว่างทนายคนหนึ่งกับจำเลยในคดีฆาตกรรม คุณจะเลือกใคร กลุ่มไหน เอาท่านเกิดผลมาแขวน คิดให้ดีๆว่ากำลังช่วยชัยพลหรือทำความชิบหายให้ชัยพล เป็น เอฟ ซี จำเลย อย่าซ่าให้มาก สังวรไว้บ้าง รักชัยพลจริงๆ เบาได้ก็เบา อย่าทำให้คนเกลียดชัยพลไปมากกว่านี้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เอฟ ซี ตาพล เขาวิเคราะห์ แยกแยะ เป็นไหมนอ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นเฉพาะบางคนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นสิ บางอย่างเราเห็นต่างเราก็เงียบ ร้อยพ่อพันแม่ ขนาดพ่อแม่เดียวกันยังทะเลาะกัน ตีกันเลย นับประสาอะไร บอกก่อน มันมี เอฟ ซี ฝ่ายตรงข้าม มันเสี้ยมให้ช่องนั้นช่องนี้ทะเลาะกัน และบางช่องก็อยู่รอบนอก อาจทำให้ชัยพลเดือดร้อนสำหรับเราความยุติธรรม และใช้สมอง ถัดมานะครับบอกว่าไปอ่านโพสต์ของป้าให้เข้าใจก่อนนะคะ เราไม่ใช่ เอฟ ซี ตาพลและหมอปลา เราดูแค่เป็นเคสเคสไป เรา เอฟ ซี ทนายและป้ายาน ส่วนช่องต่างๆที่พูดพูดกัน เขาไม่ได้ขึ้นศาลด้วยค่ะ มีแต่ทนายเท่านั้น ถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี ตาพลจริงน่ะ เชื่อว่าเขาไม่ทำแบบนั้นค่ะ มีพวกแอบแฝงมากมายหลายกลุ่ม ขนาดกลุ่มเราน่ะ รักตาพลยายแตน ยังมีแอบเลยค่ะ ออกมาหลายกลุ่มแบบนั้น ถัดมานะครับบอกว่าโพสต์นี้ ชี้ให้เลือก ผมเลือกทนายเกิดผลครับ ไม่มีอย่างอื่นเพราะผมรู้จักเกิดผลก่อนจะรู้จักชัยพลครับ ถัดมานะครับบอกว่า พวกเข้ามาปั่นก็เยอะค่ะ อย่าไปใส่ใจเลย บางทีก็แอบอ้างรักตาพล เหมือนอีแสก ถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยค่ะ อย่ามาทำให้คนเกลียดลุงพลเลยนะ เอฟ ซี เพราะทนายเกิดผลน่ะ เป็นทนายที่ดีและเก่ง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับ ตั้งแต่ลูกความสวีท หวานแหววไปวันก่อน อีฉันว่าคุณทนายทนาย เริ่มมดไต่ขอบตาตามไปด้วย พากันหวาน ออกสื่อทั้งทนายสมเกียรติกับมาดาม แจ้ว หวานใจ ส่วนทิศตั้มลื่นปรี๊ดกลัวน้อยหน้า ควงเบฟ เอ้ย สุดที่รัก คุณเดือน ออกงานบ้างเหมือนกัน เล่นเอาคนไกล เจม อย่างป้า ขอบตาร้อน ต้องหาโรงน้ำแข็งไว้พุ่งชน ประคบขอบตากันบ้างแล้ว สุขกายสบายใจทุกๆคนนะคะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น ขอสักรูปครับทนายรัชพล ถัดมานะครับบอกว่าน้องนกยูงน่าจะคู่กับทนายรัชพลนะ เห็นด้วยไหมจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่า เอาแค่ ก้อนยูนิคก็พอค่ะป้า ถัดมานะครับบอกว่า ป้า จะไปแอบหวานกับ อีป้าบ้างชิมิ ถัดมานะครับบอกว่า หล่อๆสวยๆทุกคนเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า คุณบุหลันอย่าลำเอียงค่ะ วันก่อน หลังบ้านทนายตั้มเขาไปกันครบคู่ทนาย เอามาโชว์ให้หมด ฮ่าฮ่าฮ่า ทนายเจมส์เมียงามด้วย ถัดมานะครับบอกว่า บาดใจป้ายานไม่กล้าเอามาลงหรอก ถัดมานะครับบอกว่า ที่ฝรั่งเศสมีโรงน้ำแข็งไหมคะ ไม่มีก็คงจะต้องหิมะ ตกปลายปีนี้ หยอกๆนะคะ น่ารักทั้งสามคู่เลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ป้าบุหลันอิจฉาแน่เลย ถัดมานะครับบอกว่าชอบน้ำเสียงคุณเดือนมากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าตาร้อนเผาๆค่ะป้า น่ารักทุกคนค่ะ ทนายตั้มหล่อขึ้นมากๆ ถัดมานะครับบอกว่า แอบแอบดูค่ะ เห็นชัดทุกคู่ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่แน่นะ อาจจะเป็นแรงจูงใจให้ทนายรัชพล หวานใจสักคน ถัดมานะครับบอกว่า แฟนทนายสกยังสาวๆอยู่เลยฮิ เหมาะสมกันมาก ถัดมานะครับบอกว่า แอบมองแอบอิจฉา คู่หวานแหววซะหน่อย คนไม่มีคู่ก็กินแห้วต่อไปอิอิ
ความคืบหน้าล่าสุด รองโฆษกตำรวจชี้แจงแล้ว รองโฆษกตำรวจออกมาเคลื่อนไหวแล้ว ชี้แจงสามกรณี เหตุหมอปลาถูกฟ้อง จากกรณีที่หมอปลามือปราบสัมภเวสี และทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ หลังจากที่ทั้งสองได้บุกเข้าไปช่วยเหลือผู้บำบัดที่วัดท่าพุราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกับเปิดโปงขบวนการหากินกับผู้บำบัด โยงพาดพิงไปยังตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุง จึงเป็นเหตุให้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จ่อแจ้งความดำเนินคดี ฟ้องหมิ่นประมาทกับทั้งคู่ ต่อมาหมอปลาและทนายไพศาลได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าถึงกับท้อ ทำดีแต่กลับโดนแบบนี้ พร้อมบอกว่าถึงขั้นอาจเลิกช่วยคนไปเลย ล่าสุดนะครับ พันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับอธิบายถึงสามกรณีในเรื่องนี้ ระบุว่าขอเรียนในเรื่องนี้ต้องแยกเป็นสามกรณีคือ กรณีแรกเป็นกรณีที่หมอปลาแจ้งข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องอาจได้รับผลประโยชน์จากการส่งผู้ติดยาเสพติดไปเข้ารับการบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งในเรื่องนี้ทั้งพวจ.ร้อยเอ็ดและพวจ.กาฬสินธุ์มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วหากพบว่ามีข้าราชการตำรวจหรือบุคคลใดกระทำความผิดจะมีการดำเนินการทั้งทางคดีอาญาและทางวินัยอย่างเด็ดขาดต่อไป กรณีที่สองเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสภ.สุวรรณภูมิเข้าแจ้งความหมอปลาในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนื่องจากมีการนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผ่านสังคมออนไลน์เป็นเหตุให้ตำรวจและอาสาสมัครดังกล่าวได้รับความเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชังซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวมิใช่เรื่องที่หน่วยงานแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดโดยคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนกรณีที่สามเป็นกรณีที่หมอปลาพร้อมทนายความและผู้เข้ารับการบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนหนึ่งเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามให้ดำเนินคดีกับศูนย์ดังกล่าวในความผิดฐานค้ามนุษย์และความผิดที่เกี่ยวข้องซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามมีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อส่งให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปซึ่งในทั้งสามกรณีสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันจะดำเนินการตามหลักนิติธรรมและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมา และตรวจสอบได้ ส่วนกรณีที่ประชาชนมีข้อมูลที่อาจจะสงสัยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือมีความประสงค์ให้มีการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องต่างๆนั้นสามารถทำได้โดยสามารถแจ้งข้อมูลหรือร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจได้หลายช่องทาง อยู่แล้ว แต่ขอให้ระมัดระวังการแสดงความคิดเห็นที่ทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งบุคคลที่ได้รับความเสียหายอาจใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการดำเนินคดี กับบุคคลที่ทำให้ตนได้รับความเสียหายได้